สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ตอนเช้าครับ ออกมาตั้งป่าหญ้ากระบงเลย ฮัลโหล ยังอยู่ในกิน ตอนเช้าตอนเช้าครับ มาหางหนู ดักหนู ตำหมานบ่ หาอยู่หากินเป็นเรื่องธรรมดาครับ อีสานบ้านเฮา ได้มื้อบ่ บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้ บ่ไปหาติบหลังครับ จักสิถืกบ่ถืก ป่าหญ้ากระมง ป่ากล้วยแน่ครับ ทั้งตกทั้งทา ไปลุ้นกันพี่น้อง ตะหมานบ่หมานมื้อเนี่ย มาแต่เช้าครับ คือบ่เห็น หลังนี่คือเบนพี่น้อง มันแม่นละติ หึ คือบ่เห็น มันแม่นละติครับ หึ เอา หาก่อนพี่น้อง หาก่อนครับ เรียบร้อยพี่น้อง หนึ่งตัวครับ <laughs> บักนี้เลยครับ นี่ คนละหลังครับ หลังญี่ปุ่นมันจะได้เห็นอยู่ เดี๋ยวจะโง่ขึ้นมาหาเด้อพี่น้องนะ เอา ปลดออกคราวเดียวครับอันเนี้ย จากได้ตัวหนึ่งแล้วบูปลาไปเลยครับ ปลากับมุงเนี่ย หมุนป่าหญ้าครับ ลุยไปอย่างเดียว ถืกก็ได้อีกต้นละพี่น้อง บ่ถืกบ่ได้ต้นละครับ หมุนปุ้ยๆ เลยพี่น้องเอ้ยครับ แล้วมันหมุนอย่างแน่โลด มันเป็นหมุนๆ เอาโลด จะเป็นฮอยหนูฮอยนก เอา ยามไปเลยครับ ป่ากี่ดีพี่น้อง อุ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เอาอีกแล้วครับ อุ้ย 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 อ่าน สองลายเลยพี่น้องเอ้ย ครับ อุ้ย เอา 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 อุ้ย เอา หมกนี้เลยครับ ดำขมึ้มเหมือนกัน เอา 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 ปลดออกเขาเดียวครับอันเนี้ย พี่น้อง หลังจากได้มาแล้วสองตัวครับ ลุ้นกันไปเรื่อย แต่ว่าตัวหนึ่งบ่ได้หาครับ จักหน่อยจะขึ้นไปหา สิพ้อบุ มันพาบ่วง หมุนป่าหมุนแมวทางไหนบุพี่น้องเอ้ยครับ โอ้ย หลังนี้ก็บ่ผ่านพี่น้องเอ้ยครับ แต่หลังนี้เพิ่นผ่านอยู่ ลุ้นไปเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานอีกบ่ สองตัว เป็นแต่บิ๊กๆ เลยครับ สองตัว ป่าหญ้าหกพี่น้อง ปีกายบ่หกปานนี้ครับ ปีนี้หกคักหกแน่ แม่น หลังนี้เป็นสิพี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่ คือบ่เห็น ฮะ คือเห็นแต่ฮอย สงสัยลุงเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นมาเอาได้บุพี่น้องเอ้ยครับ นี่หมุนอุ้ยปุยโลด ไปแก้ได้บุ เอา จังนำมาหาอีกครับ หลังที่สองที่หายไป เบิ่งฮอยกัดหญ้ากัดยุงนี่พี่น้อง ไปแก้ได้แล้วบุ โอ้ย หมุนอุ้ยปุยเพิ่นครับ โอ้ย โอ้ย ฮอยกัดหญ้าพี่น้องเอ้ยครับ หมุนอุ้ยปุย เอา จังขึ้นมาหาครับ ยามไปก่อน มันถือบ่พี่น้อง แต่ฮอยออกสวอครับ บ่มีฮอยถือ หลังสุดท้ายพี่น้อง พี่น้อง หลังจากได้มาแล้วสองตัว บิ๊กๆ เลยครับ ตัวนี้จังครับพี่น้องเอ้ยครับ ขาดแต่เกือบโล สองตัวเนี่ยประมาณโลกว่า ถึงที่สอง ถึงที่โลกว่าๆ 2 โลแล้วครับ บ่พลาดแล้ว เบิ่งหางเพิ่น หางกับแจ้งก้อยสูสีกันครับ จักสิน้อยสิใหญ่ครับ เบิ่งเอาโลด กับโปมือสูสีกันครับ ก็จะได้เฮ็ดอยู่ให้กินพี่น้อง กำลังมันครับ เบิ่งในตัวหนูพี่น้อง อัศจรรย์ครับ อุ้ย กำเต็มมือเพื่อเหลือ บ่เต็มมือเหลียมือเลยพี่น้องเอ้ยครับ ปวด โปมือกับนั่นนะ สูสีกันครับ เอา ก็ที่อยู่กินแล้วครับ กลับมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ ก็ขอบุญคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินไปติละครับ มื้อใดว่างก็หาอยู่ หาขุดปูขุดหอย หากบหาเขียด หานกหาหนูมื้อนี้พี่น้อง หาอยู่หากินครับ อันไหนพอได้หาได้ก็หากินไปครับ มื้อใดว่าง มื้อใดบ่ได้ว่างบ่ได้ไปเด้อพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ลาพี่น้องครับ ที่ดูกิน มื้อเสาร์พบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ